Amara Hotel สวัสดีค่ะ
ครับ
เรียนเชิญด้านในเลยค่ะ
ครับผม
ทางด้านขวามือค่ะ
ครับ
เราจะพาทุกท่านไปที่ห้องหนึ่งศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสี่ค่ะ
เออ สี่ครับ
หมุนตัวอีกทีค่ะ
เพื่ออะไรครับ
ณตอนนี้นะคะเราได้มาถึงห้องแล้วค่ะ เสียบบัตรยังไงคะ ไม่ใช่ค่ะ
นั่นเมื่อกี้ถูกแล้ว
อ่าไม่ใช่อีกค่ะ ทำยังไงล่ะคะ
ดึงออกแล้วเปิด รอมันขึ้นสีแดงอ่ะเพราะว่า
เอาใหม่ค่ะ รู้สึกหน้าแตกค่ะ อ่า
ยัง
โหอย่างนี้ว่ะ
อืมเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องเอาด้านนี้เขาเลย
เออนี่มันบอกด้านนี้จริงๆแล้ว
ดึงออก
อ่ะไม่ใช่ อ่ะไม่ใช่ อยู่เฉยก่อน
นั่นนี่แหละทำไงดีไฟพังก็แม่ง Hey, what we gonna do?
อ่ะ <laughs> บอกเขา
Uh, sorry. How I can get to this room? Oh,
How to
the fuck?
<laughs> how to enter this room
How how is เอ่อคันที่ไซส์
ไม่ใช่ อืม
That's where how can I help you? Doesn't work?
เอ่อ
How to enter this room เอ่อ
Oh. Have another key. Uh,
โอ้เฮ้ย
me.
สลับกับพี่โอ๊ตหรือ เปล่า
You take the correct key?
ค่ะ
Correct. Okay. Let me call downstairs, okay?
โอเค
I call downstairs.
ค่ะ
ชิปหาย
เดี๋ยวนะ
The fuck แม่งคนหน้าเหมือนจะพูดไทยได้แต่แม่งก็ไม่พูด
เขาอาจจะพูดไทยได้ก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นคนไทยก็ได้
ห้องนะครับหนึ่ง
เมื่อกี้ได้ถ่ายวิดีโอตลอดเลยปะ
ใช่ ถึงได้บอกไงเอ่อ
เป็นสารคดี สุดๆ
we are countryside
How to how to enter
ผมว่านะพี่สลับกับพี่โอ๊ตแน่เลย
ไม่ใช่ไม่ได้สลับแต่อย่างใดแต่เขาว่า